บิ๊ก D2B หล่อระดับเจ้าชายในนิยาย ผู้ที่เขย่าใจสาวทั้งประเทศ สู่ตำนานที่โลกไม่มีวันลืมค่ะ ย้อนกลับไปช่วงต้นยุคปี สองพัน ค่ะ ถ้าเดินไปถามสาวๆ ทั่วประเทศเลยว่าใครคือผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศไทย เกือบทุกคนค่ะจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็น บิ๊ก D2B เท่านั้น หรือชื่อเต็มๆก็คือนายปานรวัฒน์ กิตติกรเจริญ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ไอดอลแต่ว่าเป็นลูกรักพระเจ้าเลยค่ะ ด้วยใบหน้าที่หล่อจัดตาคมคิ้วเข้มปากชมพูชมพูนะคะ ดูตี๋แต่ดูไม่จืด แล้วสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนทำศัลยกรรมกันด้วย คุณบิ๊กเนี่ยถือว่าหล่อมาก ยิ้มทีใจละลายเลยค่ะ เหมือนลีโอนาร์โดสมัยเล่นไททานิก บุคลิกเนี่ยก็ดูมีเสน่ห์สุขุมอบอุ่น ทำให้สาวๆทุกวัยค่ะต่างกรี๊ดกันจนเสียงแหบเสียงแห้ง วัยนั้นค่ะโปสเตอร์รูปคุณบิ๊กนะคะจะต้องมีทุกคนเป็นของที่ต้องมีเลย และปกนิตยสารไหนมีหน้าคุณบิ๊กนะคะโหเท่ากับขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และต้องบอกว่า D2B ไม่ใช่แค่บอยแบนด์ธรรมดา แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการเพลงเลยค่ะ ที่ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยโหคลั่งไคล้ค่ะ เดบิวต์ปีแรกเนี่ยก็กวาดรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ทุกเพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่ง ตั้งแต่เพลงซ่าสันๆนะคะ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรโหหลายๆคนก็น่าจะจำได้ถ้าเกิดเคยฟัง คอนเสิร์ตนะคะไม่ต้องพูดถึงที่ไหนจัดปุ๊บที่นั่นคนแน่นจนต้องเพิ่มรอบ ก็เรียกได้ว่า D2B เนี่ยคือทุกอย่างของวัยรุ่นยุคนั้นเลยค่ะ แฟนคลับแน่นทุกที่ขายอัลบั้มได้หลักล้าน ทุกป้ายรถเมล์ทุกปกนิตยสารเต็มไปด้วยภาพของพวกเขาค่ะ แต่แล้วก็มาวันหนึ่งค่ะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็เปิดทีวีมาค่ะคุณผู้ชมเจอรายงานข่าวช็อกว่าคุณบิ๊กเนี่ยขับรถ บี เอ็ม ตกคลองระบายน้ำริมถนนศรีนครินทร์ ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลังจากที่คุณบิ๊กได้ขับรถกลับจาก อาร์ เอส มาพร้อมเพื่อนผู้ชายหนึ่งคน แต่ว่าเกิดหลับในก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพื่อนที่นั่งไปด้วยเนี่ยรอดมาได้ เพราะหนีออกมาทัน ส่วนคุณบิ๊กค่ะก็ได้สำลักน้ำสกปรกเข้าไปในร่างกายเยอะพอสมควร แฟนคลับที่รู้ข่าวในตอนนั้นก็ต่างภาวนากันขอให้เขาปลอดภัย ทุกอย่างก็เหมือนจะค่อยๆดีขึ้น ก็มีภาพออกมานะคะ คุณบิ๊กเนี่ยเหมือนจะไม่เป็นอะไรมาก ก็ยังชูสองนิ้วถ่ายรูปอยู่เลย แฟนๆเห็นแล้วก็ใจชื้นค่อยมีกำลังใจไปเรียนหน่อย แต่ถัดจากเข้าโรงพยาบาลมาได้ไม่กี่วันค่ะ คุณบิ๊กก็เป็นหนักกว่าเดิมพบเชื้อราสเกโดสปอเรียมในสมอง ซึ่งเป็นเชื้อที่เข้าไปทำลายเนื้อสมองเจ้าถิ่นค่ะ และเป็นส่วนที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ ก็ทำให้คนไทยทั่วประเทศช็อกอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณบิ๊กต้องตกอยู่ในอาการโคม่า เชื้อรากินไปทั่วสมองเลยค่ะ และถึงแม้ทีมแพทย์จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ว่าภาวะแทรกซ้อนทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ในสภาพเจ้าชายนิทรา และในช่วงเวลานั้นค่ะ แทนที่ทุกคนจะถอดใจแต่ว่าไม่ใช่เลยคุณผู้ชม แฟนคลับทั่วประเทศค่ะ มารวมตัวกันที่โรงพยาบาล ส่งกำลังใจให้คุณบิ๊กด้วยการพับนกกระเรียนกระดาษ ล้านตัวค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อกันนะคะว่าหากพับนกกระเรียน หนึ่งพัน ตัวคำอธิษฐานจะเป็นจริง แต่นี่ค่ะ พับกันเป็นล้านตัวเลย พร้อมเขียนข้อความอวยพรขอให้พี่บิ๊กฟื้นตัว จดหมายจากทั่วประเทศค่ะ ถูกส่งมาหาพี่บิ๊กที่โรงพยาบาล แฟนคลับก็ยังมาเยี่ยมทุกวันเหมือนว่าคุณบิ๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัว จนผ่านมา สี่ ปีเต็มของการต่อสู้กับโรคร้ายค่ะ สุดท้ายเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณบิ๊กก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวของคุณบิ๊กไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นหลักฐานชัดเลยค่ะ ว่าความรักของแฟนคลับที่มีให้คุณบิ๊กไม่ได้เป็นแค่ความชอบแบบฉาบฉวย แต่มันคือรักที่จริงใจ เพราะปกติแล้วนะคะ เมื่อศิลปินที่เรารักจากไป แฟนคลับก็มักจะค่อยๆหายไปตามกาลเวลา แต่กับ บิ๊ก D2B ไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่าแฟนคลับไม่ได้รักแค่ตัวคุณบิ๊ก แต่รักไปถึงครอบครัวเขาด้วย กลุ่มแฟนคลับและเพื่อนสนิทของคุณบิ๊กยังคอยหมุนเวียนกันดูแล เอาเสบียงคอยซื้อของใช้เข้าบ้าน พาคุณพ่อคุณแม่คุณบิ๊กเนี่ยไปหาหมออยู่ตลอด ทุกปีแฟนคลับยังรวมตัวกันเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุพา ช่วยกันสนับสนุนธุรกิจของครอบครัวค่ะ ไม่ว่าครอบครัวทำสินค้าอะไรออกมาขายแฟนคลับก็จะช่วยอุดหนุน และทำบุญให้คุณบิ๊กทุกปี ไม่มีใครลืมและก็ไม่มีใครหายไปเลย แต่ก็มาที่ความสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณแม่ยุพาก็ได้จากไปอย่างสงบ หลังจากต่อสู้กับโรคร้าย เมื่อคุณบิ๊กจากไป คุณแม่ยุพาก็คือคนที่ต้องยืนหยัดอยู่คู่กับคุณพ่ออุดมมาตลอด ในวันที่เธอจากไป คุณพ่ออุดมก็ต้องเผชิญความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ พ่อก็สูญเสียทั้งลูกชาย ทั้งภรรยาที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดชีวิต บ้านค่ะที่เคยอบอุ่นก็เหลือเพียงคุณพ่อคนเดียว แต่สิ่งที่ทำให้คุณพ่อยังยิ้มได้นี่ก็คือความรักของแฟนคลับของ D2B นี่แหละ ที่ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัวคุณบิ๊กเลยค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้ทุกคอนเสิร์ต D2B จะมีที่ว่างบนเวทีเสมอ เพราะว่าคุณแดนและคุณบีมก็ไม่เคยลืมเพื่อนคนนี้ แม้ว่าคุณบิ๊กจะจากโลกนี้ไปแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และโฮโลแกรมทำให้คุณบิ๊กก็ได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง เป็นคอนเสิร์ตที่ใช้ เอ ไอ สร้างภาพเสมือนของคุณบิ๊กขึ้นมาแบบสมจริงที่สุด ทุกการเคลื่อนไหวถูกสร้างจากคลิปเก่าๆของเขาเองนั่นแหละ เอ ไอ ก็วิเคราะห์เสียงของคุณบิ๊กแล้วก็สร้างเสียงใหม่ให้เหมือนจริง ก็เลยทำให้แดนบีมได้ร้องเพลงกับบิ๊กบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง วินาทีที่คุณบิ๊กได้ปรากฏตัวแฟนๆเนี่ยก็ซาบซึ้งกันนะคะ บรรยากาศเหมือนย้อนไป ยี่สิบ ปีก่อนเลย เหมือนว่าคุณบิ๊กยังมีชีวิตอยู่ค่ะ บางคนบอกว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างเลือนหายไป แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่กับ บิ๊ก D2B เพราะว่าแม้จะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี ความรักที่แฟนคลับมีให้ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ